โอเค เรามา What's in my bag ตอนไปทำงาน ไม่ได้ทำนานละ วันนี้เราถือกระเป๋าลินนะคะ น่ารักมากเลยมีหัวใจด้วยเห็นปะ So cute. แล้วในกระเป๋ามี หูฟัง เพราะชีวิตอยู่กับเสียงเพลง <laughs> มี เกลือแร่ที่ซื้อมาจากฝรั่งเศส เพราะว่าอากาศร้อนมาก แล้วรู้สึกว่า ร่างกายขาดแร่ธาตุ พูดจาไม่รู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย แล้วก็มีวิตซีไฮซีเพราะว่าช่วงนี้คนป่วยเยอะ มี ยาหม่องตาถ้วยทอง เพราะวันก่อนไปเรียนยิงปืนแล้วยุงเยอะมาก โดนกัดเต็มตัวเลยก็ยังทาอยู่ แล้วก็มี แป้ง Clé de Peau ใครอยากผิวดี แนะนำเลยค่ะ Clé de Peau ปังจริงสวยจริง น้ำหอม Chanel ขวดเล็กกลิ่นเวนิสกลิ่นผู้ดีผู้ดี แล้วก็มีลิป Clé de Peau สีนี้สวย แกะทาเลย ตึ๊ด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  อ่ะ สีสวย ก็นี่แหละค่ะ วันนี้ What's in my bag คิดถึงนะคะทุกคน